ครับ
ไหนๆมาเปรี้ยวปากทั้งทีเนี่ย มันต้องมีการทดสอบกันนิดนึงนักล่าฝันไหนลองไหนลอง
นะ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ย
ทำไมอะ
โน้ตช่วงดาวเนี่ยดาวดาวโดดมันเลนส์มันต่างกันดาว
นี่
ยังไงนะ
โดดเด่น
ดาวโดด
เดี๋ยวต้นไม่ต้องไปเชื่อเขา
อะไรฮะ
ฮะ
กล้าจะไปคอมเมนต์น้องนะตัวเองร้องเพลงพอไม่ได้ถึงครึ่งของน้องเลยอะ
เอางี้มาเรื่องกินกันก่อนบอกคุณผู้ชมเลยที่ร้านดอนละนามเนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อเรื่องอาหารปลามากเพราะเขาจะได้ปลาจากบึงละหารเนี่ยมาทำเป็นแปรรูปเป็น
อืม
โหนี่
ปลายอแหนมปลาไส้กรอกปลาเยอะแยะตะแปะไก่เลย
ค่ะ
ข้อมูลปึกมากนะเนี่ย
ถูกต้องอันนี้มันงานถนัด
ฮะ แต่ว่านี่เรายังติดค้างอยู่นะโน้ตอย่าลืมนะดาวโดด
อ๋อ
ยุ่งกับน้องเข้าไปเข้าไป
เนี่ย
ดาวโดด
เออ นี่แหละฮะสามเมนูเด็ดของร้านดอนละนามเลยบอกได้เลยว่าโอ้โหต้องมารับประทานกัน
ค่ะ อ่ะ
จานแรกนี่ฮะ
มีอะไรบ้างฮะ เริ่มจาก
ปลาส้มไร้ก้างฮะมันก็คือการเอาปลาเนี่ยไปทำเหมือนไปทำเป็นแหนม
ค่ะ
อืม
ปกติปลาตะเพียนเนี่ยก้างจะเยอะมากก้างเยอะทำลายสถิติโลกเลย
<laughs> แล้วก็มาดูที่จานต่อไปอันนี้นะคะเป็นแกงเลียงเห็ดโคนแล้วก็ใส่ปลาเนื้ออ่อนด้วย
สารภาพกับคุณผู้ชมเลยว่าผมมันเป็นคนเกลียดแกงเลียงมาก
ทำไมฮะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชอบรสชาติแต่วันนี้จะลองเพราะว่าเขาอร่อยมาก
จานต่อมาเป็นอ่าแกงพะแนงหมูนะครับผม
แนะนำ เอ้ย
คุณจะบ้าเหรอครับนี่ฮะลูกชิ้นปลากายผัดกะเพรา
โอ้โหลูกชิ้นปลา
ค่ะ
หน้าตาจะเหมือนดูเหมือนผัดเผ็ด
กาย
เออเหมือนจริง
หมูป่าหรือเหมือนพะแนงแต่มันคือลูกมันคือผัดกะเพราจริงฮะ
พูดถึงถ้ามาอีสานเขาต้องทานปลาส้มนะต้องทานไปไหมอ่ะ
คือปกติเนี่ยต้นจะไม่ค่อยกินอาหารแปลกๆเท่าไหร่แต่ว่ามาเปรี้ยวปากทั้งทีก็ต้องลองหน่อย
ลองดู
ได้ฮะ พระเจ้าปลาส้มอร่อยมาก
อืม
เป็นเป็นยังไง
เหมือนแบบน้ำน้ำแหนมหน่อยใช่ไหมพี่อืม
แหนมแหนมมีความหอมและเนื้อปลาแบบว่า กลมกล่อมมาก
อ่า
ผมแทบจะบวชให้เมนูนี้เลยเพราะว่าอร่อยจริง
อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังยังเหลืออีกสองสองตัว
อ่ะลองชิม
ๆฮะ
สองตัวเด็ด
อันนี้
เป็นไงครับรสชาติ
แกงเลียงที่ผมกินมาทั้งชีวิตนี่ผิดหมดเลยนะเนี่ย
คือที่ถูกนี่คืออันนี้
เฮ้ยนี่อร่อยบรรยายโวหารด้วยนะฮะคุณแทบเป็นไงรสชาติแกงเลียง
มันก็จะเป็นเอาออกแนวรสเผ็ดๆนิดนึงแต่ปกติผมไม่กินเผ็ดแต่ว่ามันไม่เผ็ดมากไม่ได้เผ็ดแบบว่าบาดคอมากคือแบบ
อืม
คือมันมันไม่ใช่เผ็ดพริกแต่ว่ามัน
อ๋อ
ใช่
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนสมุนไพร
เออมันจะเป็นแบบ ฮะ
ลูกชิ้นปลากายเนี่ยเขามีความเหนียวนุ่ม
ใช่
ปกติลูกชิ้นปลากายเนี่ยกินตามร้านเนี่ยเขาจะผสมแป้ง
อืม
แต่ที่นี่เนี่ยไม่ผสมเลยนะฮะ
อืม
ผสมเลยครับ
ไม่ผสมปลาเลย
ว้าไม่ผสมแป้งเลย
ไม่ผสมแป้ง
อร่อยอร่อยฮะมันมีการเหนียวนุ่ม
โอ้
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านดอนละนามนะคะมาได้เลยค่ะที่อำเภอจตุรัสนะคะผ่านมาทางชัยภูมิสี่คิ้วนะคะทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งค่ะแล้วก็ผ่านโรงเรียนหนองหญ้าเข้านกมาประมาณสามกิโลเมตรร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
สามเมนูในชิมแล้วต้นจะยกเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากฮะ
มาอีสานบางทีก็ต้องกินแบบแนวนี้ละกันแกงส้ม
อ๋อแกงเลียง
แกงเลียง แกงเลียงเห็ดโคน
โอ้โหไอที่พูดมาทั้งหมดเจ๊งเลยบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าอยากจะมาอร่อยกับเราแบบนี้นะโทรมาเลยฮะศูนย์
ฮะ
สอง หก สี่ หก สอง หก เจ็ด แปด นะฮะสองสายแรกนี่รับ voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากร้านดอลลาร์นามเนี่ยสองใบเลย
ค่ะ
โอ้โห
และที่สำคัญนะฮะนอกจากอีกห้าสายถัดไปนะฮะสมาชิกนิตยสารกูแมนคุยซินฟรีหนึ่งปีเต็มห้าสายเลยห้าคนเลยและที่สำคัญนะฮะจบ
อ๋อ ค่ะ โอ้
อ๋อ
รายการนะคุณผู้ชมเดินมาพาวๆเลยเดินมา
ยสุดยอด
ทำไมฮะ
เฮ้ยพี่ผมดูเปรี้ยวปากมา ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
แค่นั้นเลย
อ๋อ
แค่นี้เลยฮะ
แต่ว่าเฉพาะวันนี้นะ
แล้วนี่เห็นว่าจะไปกระเงาะกระแงะเจ้าของร้านอีกแล้วใช่ไหมเราเนี่ยคุณไปประกบเจ้าของร้านเลยเดี๋ยวผมจับตาดูเด็กนี่อยู่ตรงนี้
โอเค ได้
ช่วงหน้าไปลงแพล่องเขื่อนลำปะทาว สัมผัสธรรมชาติเมืองชัยภูมิอย่างใกล้ชิด กับเสียงเพลงเพราะๆจากต้น เอ เอฟ ซี งานนี้แฟนคลับห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ